2 1 นะครับเหมือนอากาศกำลังหนาวเลยนะครับผมก็ บน ช่วงเทศกาล winter แต่ก็ยังมีความรู้สึกถึง summer <laughs> ร้อนเป็นพิเศษนะครับร้อนอะไรร้อนเงิน ร้อนเอาสาว hot นะโอเคไปกันครับผม วันนี้นะครับไลฟ์สดกันที่สาขาลิขิตชีวันนะครับผมช่วงนี้ก็ ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ว่าจะ เป็นลูกค้าในช่วงก่อนๆนะครับช่วงเดือนก่อนหรืออะไรเนี่ยก็เข้ามาในปลายเดือนค่อนข้างเยอะนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับว่าคันไหนยังอยู่คันไหนจะไปแล้วคันนี้ติดจองหรือยังอะไรต่างๆนะครับสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับเพื่อลูกค้าจะได้แบบรู้ว่าอ๋อ new in ของเรามีคันไหนบ้างส่วนท่านไหนที่ติดตามหน้าเพจอยู่แล้วนะครับก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของรถที่มีการปล่อยนะครับแล้วก็ในรายละเอียดการทำสินเชื่อการจองโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้เราก็พยายามนำเสนอให้ครบๆไปเลยนะครับและช่วงนี้ต้องบอกว่ารถสวยรถถูกรถดีต้อง SHALEECAR ที่เดียวจบนะครับเข้ามาเยอะมากนะครับผมอย่างที่บอกนะครับคือจริงๆถามว่า เอาอะไรมาการันตีว่ารถมันสวยเอาอะไรมาการันตีว่ารถมันถูกนะครับเอาอะไรที่มาบอกได้ว่าเฮ้ยรถมันดีจริงนะครับก็จริงๆก็ให้ดูเรื่องของมาตรฐานของงานขายของเราก่อนนะคือ ในไลฟ์หรือว่าในการทำคลิปเนี่ยสิ่งที่เรานำเสนอที่ชัดเจนมากๆคือหนึ่งในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยเวลาไลฟ์ส่วนใหญ่นะผมมักจะเอารถที่เป็น new in ไม่ได้ทำอะไรเลยแบบพร้อมๆเลยเอามาจอดก่อนอ่ะให้ดู new in ของผมอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคันเนี้ย นะครับอันเนี้ยเพิ่งซื้อเมื่อวานตอนเย็นนะครับแล้วก็วันนี้ก็เอาเข้าไลฟ์เลยนะครับลูกค้าเอามาขายเราก็เอามาจอดขายเลยไลฟ์สดคือให้ดูเลยสภาพจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วก็วันที่ลูกค้ามารับมันอาจจะสวยงามขึ้นมาจากการขัดสีฉวีวรรณการสปาบ้างการเข้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวบางคันยางมันด้อยยางมันไม่เต็มเราก็จัดการเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เปลี่ยนให้อะไรต่างๆนะครับเพื่อให้รถมันพร้อมที่สุดกับการใช้งานของลูกค้านะครับถามว่าเราเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานว่ามันถูกหนึ่งครับถ้าพี่จัดได้เต็มฟรีดาวน์ผมว่าถูกนะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะราคาประเมินเนี่ยณปัจจุบันเท่าที่เรารู้เนี่ยมันก็พอๆกับราคาขายละนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องหารถที่หนึ่งได้เรื่องของสภาพได้เรื่องของเลขไมล์ได้เรื่องของราคานะครับเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วเราถึงจะบอกได้ว่ามันถูกจริงนะครับผมบางทีราคาได้แต่สภาพไม่ได้มันถูกตรงไหนใช่ไหมราคาได้สภาพไม่ได้จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ได้มันจะถูกยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นส่วนของการขายนะครับอย่างเช่นคันนี้อะบอกให้เลยว่ามันถูกยังไง 400,000 กว่าบาทใน Ford หาที่ไหนก็ได้อ่ะ 400,000 กว่าบาท Ford นะพี่หาที่ไหนก็ได้จริงๆ 400,000 กว่าบาทออโต้พี่หาที่ไหนก็ได้นะครับ 400,000 กว่าบาท Ford ออโต้ 4 wheel พี่หาที่ไหนก็ได้หรือเปล่า นะ ปีอะไรครับปี17ถูกไหมใช่ ปี17นะผมไม่ได้เอารถปี12 13มาขาย 400,000 กว่าบาทเอาปี17 2.2 ออโต้4อ่ะไปกันต่อ รายละเอียดภายนอกมีอะไรอีก ยางแม็ก นะครับงบ 400,000 กว่าบาทลูกค้า 4 wheel นะครับได้เลยครับยางแม็ก4ประตู Wildtrak รถมือเดียวมือเดียวไหมครับคันนี้ มือเดียวครับอีกมือทำอะไรอ่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนขับรถมือเดียวนะครับแห้วขนาดขับรถมือเดียวนะครับตอนนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตอ้อนก่อนอ้อนลูกค้าเข้ามาก่อนนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยไผ่บัตตื่นก่อน มาดูไลฟ์สดก่อนไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วอันนี้เอารถสวยจริงๆรถดีจริงๆสภาพพร้อมรถมือเดียวออกห้างเลขไมล์ชัดเจนเลขไมล์ 140,000 เลขไมล์ 140,000 รถปี17อายุการใช้งานกี่ปีครับ 5-6 ปีเฉลี่ยปีละ 20,000 โลก็ปกติของการใช้งานอ่ะ
อะไรเชียงใหม่เริ่มหนาวแล้วครับ
เชียงใหม่โอ้ยหนาวขนาดนะครับผมหนาวแต่เลยนะครับผม ไอผมมันหนาวแต่คนที่อยู่ตั้งหน้าเนี่ยมันฮ้อนฮ้อนเงิน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เชิญแล้วค่ะ
<laughs> นี่ครับสภาพสวยๆเปิดฝากระโปรงหน่อย คันนี้ 4 wheel นะดูที่ข้างๆหัวเกียร์ด้วย 4 wheel นะครับอันนี้ขาย 4 wheel 400,000 กว่าบาทนะครับไม่ต้องกลัว 2.2 3.2 เนี่ย SHALEECAR จัดเต็ม 4 wheel มีเพียบนะครับตอนนี้นะ Ford 4 นะมีตึง 2.0 2.2 3.2 มาถ้าอยากได้ Ford 4 เอาแต่งสภาพไหนมาครับจัดให้รถไม่ได้ล้างเลยนะพี่ดูฟองน้ำอยู่ครบนี่สภาพรถมือเดียวนะคานหน้าเดิมนะครับผมแบตเตอรี่เขาบอกว่าได้ถึงปี 66 หมด 10 66 อันนี้ก็หมดแล้วดิ ใช่ไหมอันนี้คือเดิมๆของลูกค้า
อันนี้ไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมคะ
นะ12 10 66อ่ะก็หมดแล้วดิ
6ปีที่แล้ว
ฮะ
ปีนี้67
ปีนี้67ก็แบตเตอรี่มันอยู่ได้ปีเดียว
อ๋ออันนี้
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนให้เลยอันนี้คือถามว่าเดิมของลูกค้ามันมาอย่างนี้แต่ถ้าไปจากเรามันไม่ใช่อย่างนี้ละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบตใหม่นะครับทุกอย่างเราดูแลให้หมดเปลี่ยนถ่ายของเหลวเข้าตรวจเช็คทุกระยะเนี่ยนะครับเราจะไปให้หมดเลยเนี่ยโครงสร้างเดิมแค่ไหนพี่ฝากระโปรงเดิม ไอ้แก้มเดิมเนี่ยคานเดิมเนี่ยแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบเลยงบ 400,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับ ออโต้โฟครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอน <laughs> เพราะอะไรครับสภาพหาได้ราคาประเมินเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพูดให้ดูราคากลางเท่าไหร่
ห้ากว่า
ห้าเท่าไหร่
ห้าประมาณ57
570,000คือลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เลย นี่กรณีลูกค้าที่แบบเครดิตโอเคโอเคนะถ้าเครดิตดีจัดได้ 630,000ผมขายให้เลย 499,000 บาท ขายถูกๆเลยนะครับและแถมไม่พอเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรีฟรีค่าโอนฟรีค่าทำสัญญาและฟรีอะไรอีกดีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเอาให้ด้วยให้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ผมตั้งก็ไม่ได้ขายราคานั้นนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้มากกว่านั้นมากกว่านะครับลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็ผมยังมีสีขาวอยู่เหมือนกันที่ราคา 500,000 ต้นๆเป็น 3,200 Auto 4แล้วก็มีสีเทาดำนะครับที่เป็น 3,200 Auto 4เพิ่งซื้อเหมือนกันนะครับลองดูครับอยากได้รุ่นไหนที่เป็น Ford Auto 4 Wheel นะครับวันนี้จัดให้เลยนะครับ พี่หญิงขายคันนี้ก็ได้นะถ้าอยากขาย นี่ครับเป็น Wildtrak
ฟรีดาวเลยนะคะ
ไม่มี K
ฟรีดาวได้
ฟรีดาวน์ไม่มี K คือต้องรับเงินผ่านบัญชีไหม
ใช่ค่ะต้องรับเงินผ่าน
มาเดี๋ยวให้เขาดู ไปก่อน ใช่ มา ส่วนคันนี้นะครับผม Isuzu D-Max นะครับสำหรับ Isuzu เช่นกันครับจะ 4 cab จะตอนเดียว cab จะ 4 ประตู 4 จะ 4 ประตูธรรมดา จะตอนเดียวธรรมดา cab ธรรมดา มีครบถ้าเป็นแบรนด์นี้นะครับผมย้ำให้เลยว่า Isuzu ที่ร้านมีเยอะมากนะครับมีเยอะเลยนะครับผมก็คือเวลาด้วยความที่รถมันเป็นค่ายหลักอะแบรนด์หลักเนี่ยไอตัวโมเดลของตัวรถเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับใน segment ของรถกลุ่มเนี่ยมีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวเป็น cab เป็นตอนเดียว four เป็น cab four เป็น cab ธรรมดา เป็น cab ยกสูง เป็น cab ออโต้ตัวต่ำตัวสูงมีหมดนะฮะที่ SHALEECAR เราจัดมาให้หมดเลย ก็นึกถึง Isuzu นึกถึง SHALEECAR ได้ไหมที่เป็นมือสองอ่ะไปจนถึง Mu X โฉมปัจจุบันโฉมปี 2023 เลยละกันนะครับผมก็ถ้ามันใหม่สุดที่ผมมีก็ตอนนี้เป็น Isuzu Mu X 23 แล้วก็มี V-Cross ปี 23 ด้วยนะครับ มีจอดอยู่ที่นี่เลยนะสำหรับท่านไหนที่ต้องการ 4 wheel V-Cross นะครับไม่ว่าจะเป็น cab ตอนเดียว 4 จัดให้ได้เลย แต่คันนี้เป็นตัว เกียร์ ธรรมดา ราคา 500,000 กว่าบาทหน้าใหม่แล้วนะ5กว่า ราคาประเมิน6กว่า เราขายแค่5กว่า ถามว่าราคาประเมินเอามาจากไหนพูดแต่ราคาประเมินเนี่ยครับธนาคารสินเชื่อนั่งทำงานอยู่ที่นี่ นะครับ มาที่นี่ลูกค้าได้คำตอบ ขายรถไม่ขายฝันต้องบอกงี้นะครับผมบางทีโอ้โหขายอยู่นั่นแหละฝันว่าพี่ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้จริงๆอาจจะซื้อไม่ได้ ถ้ามาที่เนี่ยเราให้คำตอบลูกค้าไปเลยครับว่าเราจะช่วยกันยังไงให้ลูกค้าได้รถนะครับผมเราไม่มีทางมองว่าลูกค้าซื้อไม่ได้นะอันดับแรกนะเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องเกรงใจมาที่สาขาผมได้เลย บางทีอย่าเฮ้ยมาแล้วเปิ้ลจะอู้ตยก่อนที่นี่มีก็รถแปลงๆก้าเปิ้ลขายรถแปลงก้าเปิ้ลบอกอู้ตยเฮาแค่ได้รถถูกไม่มีนะครับ SHALEECAR ไม่เคยทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์ความผมเลย ผมดูแลเองเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวเบอร์ผมหาง่ายที่สุด Google SHALEECAR นะคือเบอร์ผมเลย หน้าเพจกดโทรก็คือเบอร์ผมเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าดูได้ชอบคันไหน แต่ว่าผมต้องบอกตรงลูกค้าโทรมาผมเนี่ยพร้อมให้บริการนะครับแต่ว่าในเรื่องของกระบวนการทำงานบางทีผมก็ต้องมีน้องๆเป็นแขนเป็นขาช่วยกันนะครับบางทีโทรหาผมผมก็โยนให้เซลล์ช่วยดูแลต่อ แต่ว่าการรับรู้เคสการโทรปรึกษาเคสปรึกษาผมได้เลยนะครับฟรีหมดเลยทุกอย่างนะครับอ่ะ คันนี้เช่นกันนะครับเป็น New In ของเราที่เข้ามานะครับสวยเลย 500,000 กว่าบาทใน Isuzu V-Cross คันนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเกียร์ธรรมดาเลขไมล์เท่าไหร่น้อง
คันนี้ 48,000ครับ
คันนี้ 40,000 กว่ากิโล
ปี63ครับ
ปี 2020 OMG นะครับผม
ลำปางหนาวแล้วเนอะ
ไอ้บาสอยู่ลำปางกะ หนาวก็ว่าหนาเอาเหมือนกันลำปางหนาก็ลำปางหนาว เลขไมล์เท่าไหร่48,000 48,000เอาเปิดฝาเคี่ยงกันเหรอ มันเปิดดูฝากระโปรง พนัน100เอาบาทชาชาสตาร์ทไม่ติดรถคันนี้ เอาอ่ะพนันบอ พนันเลยบอ
ดูสตาร์ทเป็น
เดี๋ยวเพิ่นจะแบนเพจนะเล่นการพนันหน้าเพจเนี่ย สตาร์ทได้ไหม
สตาร์ท
อ่ะลองสตาร์ทให้ดู
มันต้องเหยียบคลัตช์หรือเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละขาบะเตอไงก็เลยพนันไปก่อน <laughs> อ่ะมาพนันก่อนดีกว่าเปิดฝากระโปรงได้หรือเปล่า มันเป็นเว็บไลฟ์ก็เว็บพนันเนี่ย
ไอ้มาร์ทบอกหนาวครับหนาวครับ
หนาวครับมีคนกอดเรียงครับ มีพระตัวพระนวมก่อน ก็มีคนกอดก่อน เพื่อหายหนาวอ่ะ นะครับอ่ะดูเลยคานหน้าเดิมแผ่นเพลทอยู่ครบนะครับผมแบตเตอรี่เดี๋ยวเอาไปเลยใหม่ไม่ต้องกลัวนะกำลังจับอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันไม่ใหม่ก็ต้องใหม่คือพวกเนี้ยมันก็มีการวัดเปอร์เซ็นต์แบตแล้วก็มีดูการปีผลิตนะ พบเมื่อไหร่ปีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมพบปัญหาแบตเตอรี่เมื่อไหร่ติดต่อที่อะไรสู่สำนักงานใหญ่โอ้โหนี่เหมือนจะชัดเจนมากเลยแปะสติกเกอร์หน้าแบตเลย นะครับผมอ่ะไม่เป็นไรนะครับจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เราให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมแต่พูดถึงการรับประกัน24ชั่วโมง1ปีเต็มเนี่ยพี่แบตเตอรี่หมด ยางรั่ว
น้ำมัน
น้ำมันหมดนะครับคือต้องบอกว่า
กุญแจหาย
บริการฟรีนะครับผมบริการฟรีไปดูแลให้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจออกรถที่เราส่วนใหญ่เราให้ทุกคันถูกไหมเราจะมักจะ
เชียงใหม่บ่หนาวเตี้ยกะ
เอาแดดไปบ่เนี่ย แงงเข้าตาเนี่ยแดดเนี่ยร้อนขนาดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยนะครับผมร้อนร้อนร้อนแต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงหนาว ไอ้นี่พอกู้กันเลยเฮ้ย ลูกค้ามาครับไม่เป็นไรให้เขาดูไปก่อน ไปกันต่อคือต้องบอกว่าตอนนี้รถเข้ามาใหม่เยอะเลย New In นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโซนหลังเพิ่มเติมนะครับ
สาว SHALEECAR สดๆมีก่อครับ
อย่างก็
สาว SHALEECAR สดๆมีก่อครับ
มันเคยสดอ่ะบะเดียวมันบ่สดละปะกอนมันสดอยู่มันยังบ่มีคู่เตื้อ ปะกอนมันยังบ่มีกู้มีกิมมีกับผู้ชายสดๆเอาก่อนเนี่ยไอ้ผู้ชายสดๆสาวสดๆนี่บ่เหลือละอยู่นี่มันตอนมาสมัครงานก็บอกเป็นโสดสักกรรมไอ้ ประจงประจายขี่รถเครื่องมาก็ปิกบ้านหมด
การจนัทบอกว่าทำไมวันนี้คนดูเยอะจัง
อ๋อคนดูไม่ชอบเรื่องสาระครับ <laughs> ชอบเรื่องไร้สาระนะฮะ เวลาเฮาไลฟ์นี่มันตึงอู้ไปเลยแต่นะ เอาม่วนครับไข่บะม่วนเฮาม่วน ไปดูกันนะครับสำหรับรถเข้ามาใหม่นะครับไม่ได้ขายครัวละวันนี้ขายแค่หัวขายหัวเลาะเนี่ย รถโล่งครับตอนนี้บอกให้เลยประกาศเลยว่ารถโล่งนะครับขายไปหมดร้านแล้วนะครับกำลังรอเข้ามาเหมือนกันนะครับซื้อปัตตันครับช่วงนี้นะครับผมรถมันต้องคัดเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้มันจะเป็นช่วงปลายปีแล้วเนาะบางท่านโบนัสออกเงินออกนะครับก็เอาซื้อทรัพย์สินมาดูแลมาเป็นกำไรชีวิตตัวเองก็มองหาบ้านหารถเนาะหาอะไรที่มันแบบว่าใช้แล้วเกิดประโยชน์กับตัวเรานะครับ สร้างความเป็นสิริมงคลก็คือรถนี่แหละนะครับมีรถมากับประดับบารมีไปกึ่งหนึ่งแล้วนะครับได้รถสวยๆนี่ก็
สวัสดีคนดูทั้ง15คนนะครับผม
เสริม สวัสดีคนดูทั้งหลายที่เข้ามาด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้อย่างที่ผมบอกนะผมก็จะมีลูกค้า ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับที่ทั้งสอบถามและทั้งอุดหนุนนะครับต้องบอกอุดหนุนเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกแชร์นะครับที่ลูกค้าแชร์ให้นะครับผมแล้วก็จริงๆไลฟ์สดเนี่ยเราก็ เอา ทำมานะ ไม่ต่ำกว่า10 ปีไลฟ์สดมาตลอดนะครับไม่ว่าคนดูจะมีไม่มีวันไหนผมก็จะไลฟ์กันนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเชื่อว่าลูกค้าที่เคยเข้ามาดูเพจติดตามเพจอาจจะเข้ามาดูย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามนำเสนอก็คือมันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงหมดเลยนะครับราคาสภาพทุกอย่างเนี่ยคือสภาพจริงราคาจริงนะครับไม่มีว่าเฮ้ยในไลฟ์บอกรถ 20,000 มาถึงจริงให้10,000 เดียวเนี่ยไม่มีนะครับนอกจากมันมีเรื่องของดีลอะไรต่างๆที่มีการตกลงกันนะครับบางทีเฮ้ยลูกค้าได้รถ10,000 เดียวเพราะอะไรเพราะโอ้พี่ขอของแถมเป็น 30,000 เลยอะไรเงี้ยก็มีนะครับผมก็เอาที่มาตรฐานหน้าเพจได้เลยนะครับเราบอกรถเท่าไหร่รถจริงๆนะครับผมแล้วก็รถสภาพเป็นยังไงการตรวจสอบการส่งมอบรถทุกอย่างก็ชัดเจนนะครับมีใบให้หมดทุกอย่างนะครับผมเพื่อความสบายใจของลูกค้ายิ่งอย่างตอนนี้อย่างพวก premium car อย่างเงี้ย นะครับเวลาผมซื้อเข้าตอนนี้ก็ชาเปิดไฟหน่อยเดี๋ยวพี่หน้ามืดแล้วลูกค้าไม่เห็น เดี๋ยวลูกค้าหาย ไอ้บาสแชร์หรือยังเนี่ย ถามจุถามเฮาตึกตีก็ฮ้อนบ่ฮ้อนเนี่ยแล้วแชร์พ้องก่อนนี่เดี๋ยวขอดูเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเนอะ แชร์ไปกี่กลุ่มละแชร์ไปลำปางก่อน โอ้ ไงไอ้บาสบอกไผ่บะม่วนเฮาม่วนแต่คันนี้นะฮะหลังๆมาเนี่ยที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าเราอยากได้รถที่มันมีประกันจากศูนย์ด้วย นะครับคันนี้ก็ลูกค้าใช้ไปยังมีประกันศูนย์อีกเป็นปีแล้วหมดแล้วทำยังไงนะครับตอนนี้ก็ธนาคารเขาจะมีพวก Engine Warranty ที่ครอบคลุมประมาณ 80% ของตัวรถนะครับแล้วก็ไอ้ของ 80% มันก็ถือว่าเยอะแล้วนะการรับประกันนะครับแต่ก็อยากให้ลูกค้าศึกษาคู่มือด้วยนะเวลาที่เขาบอกให้มีการรับประกันมีอะไรส่วนไหนตรงไหนอยากให้ศึกษาคู่มือด้วยอย่าปล่อยละเลยนะครับเพราะว่าบางอย่างถ้ามันเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมาจับมือใครดมไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันมีการอธิบายหมดแล้วนะครับผมอ่ะให้ดู ไลฟ์ขนาดนี้อธิบายขนาดนี้ยังเคยโดนคนก่อกวนเพจเลยนะ ก็ให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายจัดการนะครับตอนนี้ก็จะมาขอให้ปลดล็อกเขาหน่อยเขาจะได้มากด แก้นะครับก็มันก็ต้องมาคุยกันนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคนขายของเนี่ย น้อยที่อยากขายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะครับยิ่งสินค้าเป็นสินค้าใหญ่ยิ่งใครที่ทำการตลาดเยอะๆนะผมเชื่อว่าต้องขายความจริงและข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็พยายามแนะนำให้มันชัดเจนที่สุดและสำคัญที่สุดต้องมีบริการหลังการขายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ service นะครับการให้คำปรึกษาอันนี้สำคัญที่สุดเราเน้นเลยนะครับเรื่องการให้คำปรึกษาในหลังการขายนะครับถ้าอะไรที่แบบว่ามันหมด warranty ไปแล้วจะทำยังไงดีพี่โทรมาปรึกษานะผมบอกให้เลยเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีแนะนำให้ด้วยอย่างเซลล์หลายๆท่านที่ยังมี connection ดีๆกับลูกค้าบางทีลูกค้าบางท่านโอ้ยางปีหินละยางเน่าละยางไม่ดีละทำยังไงดีเราก็แนะนำร้านยางที่เรามีราคาขายส่งให้เพื่อที่ลูกค้าก็จะได้ save เงินไปตั้งเยอะอย่างเงี้ยนะครับผมเรื่องพวกเนี้ย relation ดีๆเราชอบอยู่แล้วการมีเรื่อง relation กับลูกค้านะครับท่านไหนที่ติดอะไรมีปัญหาอะไรรถพี่ เจอน้ำท่วมทำยังไงดีนะครับมีประกันตรงไหนที่มันคุ้มครองพี่บ้างอะไรเงี้ยก็โทรมาขอคำปรึกษาจากเราได้เลยนะครับไอ้ตรงไหนที่เรามีข้อมูลเราก็จะยินดี sharing กับลูกค้าทันทีนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ฮอตฮิตเหลือเกินเขาบอกว่ามันปรับสูงต่ำได้ มันเป็นไปได้ยังไงว่า GLA เป็น 4MATIC ไม่เคยเจอนะครับ GLA 35 ครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษออกห้าง3ล้านบวกๆนะครับเป็นตัว 4MATIC แล้วเป็นเครื่องเทอร์โบปกติเครื่อง 1,300 เทอร์โบอันนี้ 2,000 เทอร์โบครับพี่น้อง มาแบบเต็มๆนะครับฉบับวัยรุ่นเม็กซิกัน เนี่ยฉบับวัยรุ่นชอบนะครับผมมาเต็ม ของเดิม ท่อคู่โอ้โหมันครบมากๆนะครับผมให้คันนี้ไม่ฮอตลูกค้าไม่ดูไปนี้ต่อ วิวตกสงสัยเปิ้นหาว่าขายของแปลงไปขายของถูกและของดีดีกว่านี่ครับมาใหม่ New In ปี 23 นะครับอันนี้คือ New In ผมชี้ตำหนิเลยไหมเนี่ยมีสะเก็ดตรงบันได คาบบันไดเป็นคาบบันไดขัดออกไม่ใช่สะเก็ดพอมาดูใกล้ๆนี่ชี้ตำหนิรถตัวเองรถปี 2023 ครับคันนี้นะครับใหม่สดฮอต โฟเนี่ยในร้าน SHALEECAR นะมี 5 คันนะ D-Max V-Cross 4 เป็นช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตตัวเองเลยได้ซื้อโฟเยอะๆเพราะเรารู้ว่าโฟมันหายากพี่รถใหม่1.2 ล้านกว่า มาขาย 8-9 แสนมันกำเดียวตั้งแต่นะไม่ต้องกึดนักเลยถามว่าเฮ้ยมันถูกกว่ารถใหม่ไป400,000แล้วเปิ้ลมีของกอต้องจองเมินกอที่นี่มีรถเลยแล้วใช้ warranty ของศูนย์ได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้มีราคาตั้งแต่800,000ไปถึง900,000อันนี้900,000 เอ็มกัน1 800,000นะครับแล้วก็มีสีขาวด้วยอีกคันหนึ่ง สีขาวจองแล้วนะคะแต่คุณไม่ส่งเอกสารสักทีลูกค้าคะ เราจองให้เงื่อนไขการจองนะเงื่อนไขการจอง SHALEECAR จองได้แต่ว่าถ้าไม่ส่งเอกสารภายในกี่วัน
7 วัน
7 วันเราให้สิทธิ์ท่านอื่นต่อเหมือน GLC นะพี่ลูกค้าลุมกันตลปัดตีลังกามหน้าหลังเลยนะเพราะว่าอยากจองกันหลังๆมาถ้าเป็นรถกลุ่มตัวใหม่ๆนี่ไม่ค่อยได้รับจองเรียนตรงๆนี่ไม่ได้บอกว่าเอ็นหรือว่าไม่ขายนะคืออยากให้ลูกค้าชัวร์มั่นใจมาเถอะครับเราจะได้ไม่เสียโอกาสกันและกันเพราะทางร้านเนี่ยยินดีดันให้จบทุกเคสอยู่แล้วนะครับอยากให้ลูกค้าได้รถกลับบ้านไวๆนะครับสัญญาอนุมัติไม่รับรถเคยเจอไหมเคยนะพี่อาจจะโทษผมโทษฝ่ายขายผมเลยเพราะว่าถือว่าไม่เคลียร์กับลูกค้านะครับผมแต่ว่าถ้าก็ขอความเห็นใจเนาะคนซื้อคนขายนะครับก็ถ้ามีความประสงค์ว่าเฮ้ยอยากได้จริงๆอยากเราก็ช่วยดันเต็มที่ถ้าจบก็รีบรับเถอะครับนะครับเพราะว่ารถมือสองเนี่ยเราไม่ได้ขายใบจองเราขายตัวรถจริงมันก็มีน้อยด้วยกว่าเราจะเจอแต่ละคันสวยๆอย่างเงี้ย B-Cross เนี่ยปี23เนี่ยพี่ทั้งปีเพิ่งเจอคันนี้คันแรกอันนี้บอกให้เลยปกติเจอปี20 21 22เนี่ยเต็มที่อันนี้ได้ 23.24 คันเดียวเลยพี่คันเดียวในปฏิพีจริงๆเพิ่งเจอมาอย่างเงี้ย รถปีอะไร 24 แท้นะพี่เลขไมล์หลักพันโลนะครับเฮาการคนจีนอ่ะเปิ้ลมาเปิ้ลยอกเลยอ่ะลูกค้าผมมีนะลูกค้าแบบโอ้โหติดตามเพจตลอดเลยมาถึงแบบขอคิดก่อนขอดูก่อนคือเราเข้าใจทุกอย่างมันต้องคิดเนาะแต่ว่าถ้ารถมันสวยรถมันใช่นะพี่ทำการบ้านออกจากบ้านมาเถอะเอาไปเถอะเพราะมันไม่มีอยู่แล้วรถมือสองไมล์หลักพันมันหายากปี24ก็ลูกค้าผมเป็นคนชาวจีนมาแล้วก็ซื้อไปพอลูกค้าเก่ากลับมาอ้าวก็พี่บอกพี่ขอตัดสินใจก่อนมันตัดสินใจอย่างเดียวไม่ได้เนาะคือมันต้องพร้อมแล้วเอาเลยนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็นั่งไล่หาทั้งวันนะโทรหา dealer โทรหาเครือข่ายว่าเฮ้ยพี่มีไหมตัวเนี้ยหาให้ผมหน่อยอยากได้ลูกค้าชอบมันก็ไม่มีนะครับกี่คนจะทำใจได้เพิ่งออกรถป้ายแดงมาหายไป 300,000 เนี่ยคือจุดขายของมือสองทำยังไงให้ขายรถสวยรถไมล์น้อยแล้วรถสภาพดีที่สุดและราคาดีด้วยเพราะทุกคนก็ต้องเทียบราคาเอ้ยที่นี่มันขายเท่านี้ที่นี่จะขายเท่าไหร่สุดท้ายก็มาดูมาตรฐานของงานขายของแต่ละที่นะครับมาดูรีวิวบ้างเอ้ยเปิ้ลออกรถไปเปิ้ล happy กันก็เปิ้ลมีปัญหากันก็อย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองมาดูครับลองปรึกษาทางเราได้ฟอร์ดตัวใหม่มีอีกอันนี้เป็น Next Gen นะครับ มันจะ gen ไปกี่ gen เนี่ย Next อยู่ฮั่นนะครับผม Wildtrak Next Gen นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้งบประมาณ 800,000 ลูกค้าได้ขับแล้วนะครับก็ลองดูครับสำหรับ Ford เนี่ยเรามีหลากหลายจริงๆนะครับก็เมื่อกี้ไลฟ์สดเปิดไลฟ์สดไปที่ 400,000 กว่าบาทได้ 4 wheel นะครับมีทั้ง 4 และไม่ 4 นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวออโต้ไม่ 4 นะครับ CX-5 ดีเซลตัวท็อปสุด 4 wheel นะครับ 4 wheel วิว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 เลยนะครับ คนดูเท่าไหร่
7ครับ
ชาชาไปต่อ เขาวิวน้อยชาชาต่อเขาวิวเยอะเรียกพี่นะเดี๋ยวพี่มา
โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราพาดูรถ โซนนี้กันหน่อย เมื่อเช้าแอบพาดูรถใหม่ๆนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราพามาดูอีโคคาร์ดีกว่า จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยาริส5ประตูนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ไปเลยนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท 399,000 บาทนะคะพี่ เด็กจบใหม่ เริ่มทำงานได้ 1 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากแบบอยากมีรถหลบฝนหลบแดด คันนี้ก็แนะนำนะคะ รถสวยเนาะเลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ลูกค้า หรือว่าจะเป็นคันใหม่ที่เข้ามาในโหมด e-power นะคะ ลูกค้า Nissan Kicks นะคะ ตัวนี้เป็น Nissan Kicks e-power เป็นรถปี 2023 นะคะ จดทะเบียนปี 67 สำหรับคันนี้เลขไมล์18,000 โลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของ Nissan Kicks คันนี้เนาะ จะบอกว่าน้องเนื้อหอมมาก วันนี้ลูกค้ามาดูประมาณ 2-3 รายแล้วนะคะ ในส่วนของ Nissan Kicks คันนี้ เพราะว่าได้เป็นรถใหม่เนาะเราไม่ต้องกังวลเลยในส่วนของการซื้อรถใหม่นะคะ ลูกค้าแทบจะเทียบป้ายแดงอยู่แล้วนะคะ ในส่วนการใช้งานอย่างเงี้ยปีเดียวใช้งานน้อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว E นะคะ ได้กล้องถอยหลังมานะคะ
เป็นหน้าจอ
แล้วก็หน้าจอเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android มาแล้วสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัว e-power e-power นะคะ ประหยัดด้วย เนาะแล้วก็ในส่วนของหรือว่าใครอยากหา Eco Car ค่างวดประมาณแบบ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ 5,000 ไม่เกิน 6,000 ก็จะแนะนำเป็น Toyota Yaris a t i v คันสีแดงนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะคะคันนี้ หรือว่าใคร รถหรูผู้บอคันนี้ก็ขายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถพิกกี้หนูก็ขาย <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นรถพิกกี้นะคะ หนูก็ขายหมดคันนี้ 4.95 ล้านบาทนะคะ เจ้าคาเย็นคาใจนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 22 ตัวนี้จะมีในส่วนของ warranty ซื้อเพิ่มอีก 1 ปี นะคะ ล่าสุดเลย
ศูนย์เลย
ใช่
A A
ออกจากศูนย์ AAS นะคะ เป็นรถประกอบนอกนะคะ ลูกค้าไม่ใช่รถเอาเข้ามาประกอบภายในคันนี้นะคะ กุญแจครบทุกอย่างครบเลขไมล์ก็ประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณ 20,000 โลนะคะ ลูกค้า ขายนะคะ ถึงแม้ว่า จะเป็นรถเจ้านายเราก็ขายหมดนะคะคันนี้ แต่ว่าป้ายทะเบียนไม่ได้ไปนะคะ ในส่วนนี้ป้ายทะเบียนขายแยกนะคะ ป้ายทะเบียนนี่เดี๋ยวต้องขอราคาพิเศษจากพี่หมวยหน่อยเพราะว่าตัวนี้นี่คือ ถ้าใครเล่นไปก็รู้ๆกันอยู่เนาะหายากอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Ford นะคะ ลูกค้ามีช่วงนี้มี Ford เข้ามาเยอะมากทั้งแต่งไม่แต่งเดิมไม่เดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็เป็น V-Cross เนาะตัวนี้ก็เป็น V-Cross 4 เหมือนกัน ไม่ใช่ อ๋อใช่ 839 นะคะ
เพราะพี่เฟิร์นเพิ่งให้ถ่ายตะกี้
ตัวนี้เป็นรถปี 64เนาะรถปี 64 นะคะ ลูกค้าตัวนี้ ปี 64 ก็คือ 21 นะคะ 839 แต่ว่าโมเดลล่าสุดสีดำเหมือนกันปี 23 เอ้ย 23.24 นะคะ ที่พี่กี้ไลฟ์ไป
ตะกี้
ช่วงต้นไลฟ์จะอยู่ที่ 909คันนั้นนะคะ รถสวยนะคะ ลูกค้าออกห้าง1.2 ล้าน มาอยู่มือสองหายไป400,000แล้วอะ3-4 แสนนะคะ ลูกค้า ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วก็เป็นข้อดีของมือสองนะคะ อย่างเช่นรถฟอร์ดเนี่ยอย่างกระบะฟอร์ดส่วนมากที่จะคุ้มที่สุดก็คือได้ชุดแต่งมา เพราะว่ากระบะฟอร์ดเนี่ยลูกค้าชอบแต่งนะคะ ลูกค้าหาเดิมๆเนี่ยยากมาก ถ้าในส่วนของรถมือสองนะคะ แล้วก็ รถเก๋งนะคะ ตัวไฮบริดเนี้ยเราก็มีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ออกไว ใครชอบก็ตอนนี้เหลือ HRV CHR Nissan Kicks นะคะ แล้วก็ตัว Toyota Cross นะคะ เหลือ 1 คัน แต่ว่าถ้าหา 7 ที่นั่ง 7 ที่นั่งราคาเบาๆ6 6 7 แสนอย่างเงี้ยก็จะมีตัว Veloz นะคะ เป็นโฉมใหม่เลยโฉมปี 23 นะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ PPV ก็มี Fortuner Pajero Everest นะคะ แล้วก็ Mu X ก็มีด้วย มีให้เลือกทุกแบรนด์ ทุกรุ่นที่เป็นแบรนด์หลักๆ แล้วก็เป็นที่นิยมกันนะคะ ลูกค้านี่ ตัวยาริสเอทีฟแบมแบม โฉมใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของอัลติสไฮบริดก็มีด้วยนะคะ 600,000 ต้นๆนะคะคันนี้อัลติสไฮบริดจะบอกว่าน้องดีนะ น้องดีน้องนิ่ม นิ่มมาก ใช่ใหญ่ด้วยแล้วก็คุ้มค่านะคะสำหรับคันนี้เนาะได้ฟังก์ชันไฮบริดไปด้วยนะคะ ตามหาค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ในส่วนของ m ิ X นะคะ ลูกค้าคันนี้อยู่ที่ 99,000 บาทนะคะ Isuzu m ิ X สีขาว ก่อนหน้านี้เรามีเป็นสีบรอนซ์เข้ามานะคะ แล้วก็ขายออกไปแล้ว แล้วก็เติมมาเป็นสีขาวคันนี้ ก็คือได้โฉมใหม่มาแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้รถสวยนะคะ ใครที่ชอบชื่นชอบในส่วนของ m ิ X ก็จะแนะนำเป็นคันนี้นะคะ หายากแต่ว่าโฉมเดิมโฉมเก่าเราก็มีนะ m ิ X ตอนนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 799,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 63 เป็นตัวอะไรโอนิก เขาเรียกว่าโอนิกเนาะเป็นตัวโอนิกนะคะ รถปี 63 799,000 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Everest ตอนนี้ถ้า Everest ราคาเบาสุดของเรานี่จะอยู่ที่ เดี๋ยวนะคะ 699,000 บาทอ่ะน้องเป็นสีส้มอิฐนะคะ สีแดงอิฐ จะเป็นตัวนั้นเลย แล้วก็ในส่วนของใช่เป็นเครื่อง 3,200 นะคะ 3,200 4 wheel แล้วก็ในส่วนของ BMW นะคะ ไม่ถึง 1 ล้านก็จะมีเป็นน้องตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น F อะไรเขาเรียกว่า F อะไร F10 นะคะ ลูกค้า ราคาเท่าไหร่ก็ทักแชทมาได้ หรือว่าอยากใช้ป้ายเดิมก็ได้อยู่ ป้ายภูเก็ตนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเลขสวยเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Honda นะคะ ก็จะมี Civic FK Civic FE Civic FC มีทั้งหมด ครบนะคะ ก็วันนี้จะฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเจอกันอีกทีก็วันพรุ่งนี้นะคะ เราไลฟ์ทุกวันเลย ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งไม่มีวันหยุดนะคะเนาะ ใครอยากเข้ามาก็นัดเวลาเข้ามาก่อนได้นะคะ เซลล์จะได้อยู่รออยู่ช่วยดูนะคะ หรือว่า walk in เข้ามาก็ได้นะคะ มีเซลล์คอยต้อนรับอยู่ตลอดนะคะ อยากดูคันไหนเข้ามาดูได้เลยค่ะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงสเปคแน่นอน ใครอยากมาเที่ยวเล่นมา เปิดดูรถมาอะไรก็แจ้งได้นะคะ มีเซลล์คอยให้บริการนะ แล้วก็อ้อนี่ไงน้องมาจอดแล้วมาด้า3ตัวท็อปนะคะ ลูกค้า 619 รถปี 20 นะคะ อย่าพลาดเลยคันนี้ มาไวไปไวนะคะ โอเคค่ะ เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดี